ตอนนี้ช่องพี่ตะก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ แค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติม แค่กดตรงลิงก์ก็สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณภาพวาดสวยๆของน้องกิ่งแก้วด้วยนะครับ และถ้าใครอยากโปรโมทภาพวาดสวยๆของตัวเองก็สามารถส่งมาทางเพจได้นะครับ และก็ตอนนี้มาพบกับ Dilophosaurus ในเกม The Cursed Isle Dinosaur กันต่อนะ ตอนนี้ผมก็เป็นวัยเด็กแรกเกิดนะครับ ก็คือเพิ่งแบบเพิ่งฟักตัวออกมา ยังไม่ถึงขั้นจูวีด้วยซ้ำอ๋อ ไดโลมีปุ่มกระโดดด้วย น่าจะเหมือนพวกแรปเตอร์แหละเนาะ และจุดเกิดของผมก็คือ จี หก นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรเยอะไหมอะ เดี๋ยวมาดูค่าเจริญเติบโตหน่อย ตอนนี้ผมเป็นวัยเด็กเลยอะ คือเวลาผมเล่นเกมนี้เนี่ยคือแบบถูกฆ่าตายบ่อยมากเลยนะ แบบยังไม่เคยโตอะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ข้างหน้ามีตัวนะ แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไร เดี๋ยวผมจะหลีกเลี่ยงดีกว่าแล้วกัน ตอนนี้จุดของเราก็คือ จี หก คือเอาจริงนะสำหรับเกมนี้เนี่ย แบบผมกะจะทำคลิปมาหลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่าเวลาแบบมาทำคลิปทีไร ยังไม่ได้ฟาร์ม ยังไม่ได้อะไรเลย ก็โดนฆ่าตายแล้ว แบบ เอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ดีนะที่ไม่เจ็บ แบบเวลาเล่นเนี่ย ถ้าเราไปเกิดจุดไหนเนี่ย ไม่ต้องคิดเลยว่าจะไม่เจอตัว ไปอยู่ตรงไหนก็มีตัวไปหมด ต่อให้เราเซิร์ฟ เอ้ย ต่อให้เราเล่นเซิร์ฟคนน้อยก็ตามนะ เจอตัวเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะมาใส่อยู่แถวนี้แล้วกันนะ เฮ้ย ข้างหน้ามีตัว จระเข้เหรอ จระเข้ยังไม่โต มันตายเหรอ ไม่ขยับเลย อ๋อ ตายจริงด้วย เสียงแมลงวันเต็มเลย โอเค เราก็มีอาหารกินละ อ้าว หาย เฮ้ย บนเขา บนเขามีตัวนะ เหมือนจะเป็นทีเล็กหรือเปล่า เอ้า ยังเหลือซากอยู่เหรอ นี่มันซากอะไรเนี่ย มีตัวตายทับกันเหรอ จระเข้ตายทับกับตัวอะไรไม่รู้อะ โอเค เรายังสามารถกินได้ พอที่จะทำให้เราอิ่มท้องได้หรือเปล่าไม่รู้อะ แต่ว่าเราก็มีอาหารกิน แต่สำหรับทีเล็กตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังนอน มันนอนใช่ไหม หรือว่ามัน เอ เอฟ เค อยู่ ก็มีสองอย่างนะ ก็นอนรักษาตัว หรือไม่ก็ เอ เอฟ เค ถ้า เอ เอฟ เค แสดงว่าเจ้าตัวไม่อยู่อะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งขึ้นไปดูละ มันก็ยังไม่ขยับอะ ทางขึ้นอยู่ทางไหนเนี่ย ถ้าหากมัน เอ เอฟ เค ก็น่าจะได้อาหารชิ้นโต แต่ไม่รู้จะกัดมันตายไหม ยิ่งเกมนี้ก็ไม่เหมือนกับ Path of Titan นะ เอามันหายไปแล้ว อ๋อยังอยู่ มันมืด มองไม่ออก อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ ต้องระวังลื่นตกด้วย นี่ไง มันยังนอนอยู่เลย แสดงว่า เอ เอฟ เค เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเราวิ่งมา งั้นก็กัดฟรี กัดฟรี เฮ้ย เรากัดเข้าทีละเก้าทีละเจ็ดเอง เฮ้ยเฮ้ย มันยังอยู่ เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ย โดนกัดได้ไงเนี่ย มันยังนอนอยู่เลยนี่ โอ้โห ขาหัก เราน่าจะไม่รอดอะ ไม่นะ จะโดดเขา ไม่ เรียบร้อย และตอนนี้ผมก็ได้เกิดใหม่ แล้วก็เริ่มเป็นวัยตัวเด็กเหมือนเดิมนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันขึ้นแบบหลอดมันขึ้นมาจะถึงครึ่งแล้วนะ น่าจะเกินจูวี่แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มต้นใหม่เลย แต่เมื่อกี้เนี่ยคือโคตรแปลกใจอ่ะ มันยังไม่ลุกเลยด้วยซ้ำมันกัดผมอ่ะ แล้วก็เราก็โดนกัดจนตุย แล้วเรากัดมันเข้าทีละเจ็ดทีละเก้า แต่มันกัดเราแค่ครั้งเดียวเกือบตุยเลย ตอนนี้เราก็เริ่มต้นใหม่ เหลือประมาณ ยี่สิบหก นาที เราถึงจะโตเป็นอดัลได้ และก็จริงเนี่ยเราก็สามารถนอนฟาร์มในพุ่มไม้แบบนี้ได้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเรานอนฟาร์มอยู่ดีๆ มันจะไม่ได้ยินเสียง ไม่มีเสียงอะไรเลย ก็คือแบบตัวอะไรผ่านมาก็จะไม่ได้ยินเสียงเรา แต่มันจะขาดแค่น้ำกับอาหารนะ อ่ะ แล้วก็ขอนอกเรื่องไปหน่อยนะครับ ก็สำหรับแบบคนที่เร่งให้ทำคลิปเกม The Cursed Isle เนี่ยก็ต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าการทำคลิปเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลย คือผมพยายามทำอยู่นะ ไม่ใช่ผมไม่ทำอะ ก็พยายามทำแทบทุกวัน แต่ว่ามันทำไม่สำเร็จ มันส่วนมากอะ เกิดมาก็โดนฆ่าตาย ยังไม่ไปไหนเลยก็โดนเขาไล่ฆ่าตาย บางทีก็กินพืช บางทีก็กินเนื้อ แบบเกมนี้มันเถื่อนมากๆอะ ก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะ เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็เหนื่อยพอตัวสำหรับทำคลิปเกมนี้มันยากมากเลย กว่าจะทำมาแต่ละคลิปให้ทุกคนได้ดูอะ และก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะโตได้ไหม แต่ว่าผมคิดว่าผมจะทำไปประมาณสักสอง อี พี นะ สำหรับไดโล เฮ้ยผมว่านอนอยู่เฉยๆมันน่าเบื่อ จะเคลื่อนไหวดีไหม และเวลาแบบเวลาเรานอนฟาร์มนะ ถ้าเรากดนั่งเฉยๆ กดย่อ มันก็จะมีเสียงแบบตัวไดโนเสาร์ของเรามันจะทำเสียงด้วยตัวเองอะ มันจะร้องหรือไม่ก็ขยับแล้วก็เหมือนทำท่าพิสูจน์กลิ่นนะครับ มันก็จะทำให้ตัวอื่นได้ยินเสียงเราด้วย เพราะงั้นเวลาฟาร์มเนี่ยแบบนิ่งๆไปเราก็ต้องนอน เดี๋ยวผมว่าผมไม่ฟาร์มอยู่ตรงนี้ดีกว่า ไม่ฟาร์มกับที่อ่ะ เดี๋ยววิ่งเล่น เพราะถ้านอนฟาร์มนิ่งๆมันดูน่าเบื่อไปอ่ะ ตอนนี้เราก็ยังไม่เป็นจูวีนะ ค่าเติบโตอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราเองก็เริ่มหิวแล้วนะ เดี๋ยวจะมาดมกลิ่นหาอาหารดู มีอาหารอยู่ละแวกนี้ไหม อ๋ออยู่นู่น เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า ใกล้กว่า ถ้าให้ล่าตัวอื่นเนี่ยเราก็ยังล่าใครไม่ได้นะเอาจริง ถ้าไม่เจอตัวเด็กๆเหมือนกัน และเกมนี้เนี่ยถ้าโดนเข้าตูดก็คือจบ ไม่เหมือนกับ Path of Titan นะ เพราะว่า Path of Titan เนี่ยมันยังสามารถกดหมุนตัวได้นะครับ และก็อาหารจุดเมื่อกี้เนี่ยก็คือมันเน่าก่อนนะ เราไปถึงเราดมกลิ่นยังไงก็หาไม่เจอ แล้วก็ผมได้ดมกลิ่นใหม่ก็จะเจออาหารอยู่จุดหนึ่ง แต่ต้องข้ามน้ำไปอะ หวังว่าจะไม่มีสาโคนะ โอเค ในน้ำปลอดภัย อาหารอยู่ในอุโมงค์นี้เหรอ เมื่อกี้มันขึ้นอยู่แถวนี้นี่ เอาไม่มี แล้วอาหารอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้ว ไหนดมกลิ่นอีกทีดิ อ๋อนี่ไง เอ้า อยู่ใกล้ๆก็มี โอเค หาทางขึ้น ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ อยู่บนเนินเขานี่เองนะ อาหาร แต่เมื่อกี้ทำไมมันขึ้นจุดอยู่ใกล้ๆอ่ะ น่าจะเน่าก่อนหรือเปล่า เอา หายไปซะก่อน ต้องรอระบบดมกลิ่นมาอีกครั้งอะ เมื่อกี้อยู่แถวนี้นี่ ใช่ไหม เนี่ยได้ยินเสียงแมลงวันแว่วๆอยู่ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันหายากหน่อยนะ เพราะว่าหญ้ามันสูงมากอะ เดี๋ยวนอนพัก stamina ก่อน เพราะว่า stamina ของเราแทบจะไม่มีแล้ว อ๋ออยู่นู่น นี่ไง ชิ้นเนื้อที่อยู่ใกล้ๆก็ยังอยู่นะ ไม่รู้ซากตัวอะไร เล็กมาก อยู่ตรงไหน อ่า อยู่ตรงนี้ มองไม่เห็นเลยอะ แต่ว่ามันสามารถกินได้ ไม่รู้ซากตัวอะไร เอ้า ซากหายต่อหน้า เดี๋ยวนะ มีเสียงนะ แต่ไม่รู้ใช่เสียงเราไหม เดี๋ยวหลบในพุ่มนี้ก่อน น่าจะใช่เสียงเรานะ เพราะว่าไม่มีตัวอะไรเดินแถวนี้เลย โอ้ อาหารหายต่อหน้าเลยอะ กำลังจะกินแท้ๆ ตอนนี้เราก็หิวมากๆอะ กระเพาะครึ่งหลอดแล้ว และตอนนี้ผมลืมดูค่าเติบโตนะ ตอนนี้เราก็โตเป็นซับเรียบร้อยแล้วนะ สามารถล่าตัวอื่นได้แล้ว แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากติดตามการผจญภัยของไดโลต่อไปนะครับ ก็รอชม อี พี สอง นะ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ